สวัสดีครับผม popsia เที่ยวลืมแก่นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ อ่าเป็นขบวนรถไฟอ่าเป็นตู้โบกี้เก่านะเป็นตู้โบกี้เก่าขบวนรถไฟเสด็จนะฮะ อ่า ข้างข้างขบวนจะเขียนว่า อ่าหัวหินจิตรดานะครับ อ่าเป็นโบกี้เก่านะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามไป ไปฝั่งตรงข้ามสถานรถไฟหัวหินนะครับ นะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นตู้ขบวนนี้โบกี้นี้อย่าคุ้นๆนะครับมันจะเป็นเหมือนกับขบวนรถไฟ อ่าดีเซลรางนะ หรือเปล่าหรือขับเคลื่อนตัวเองไหมน่าจะเป็นดีเซลรางนะครับ อ่าขับเคลื่อนตัวเองนะครับ มี มีสองโบกี้นะครับมีสองโบกี้นะครับ อ่า ที่ หัวหินก็ เป็นที่ตั้งของ อ่าพระราชวังไกลกังวลนะครับก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็เสด็จมาประทับณที่นี้นะครับ ก็ ตู้โบกี้นี่น่าจะเป็นมาดัดแปลงมาเป็นอ่า ผมว่าไม่ใช่ตู้ขบวนเสด็จนะ อ่าน่าจะเป็นตู้ตู้โบกี้เก่าของญี่ปุ่นมากกว่าเพราะว่าตู้ขบวนเสด็จไม่น่าจะเป็นตู้นี้นะครับและดัดแปลงมาเป็นห้องสมุดนะครับ ก็เลยเขียนว่าหัวหินจิตรดานะฮะน่าจะเป็นโบกี้เก่าที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับที่ให้มา เพราะว่าขบวนรถไฟรถไฟเสด็จจะเป็นโบกี้ไม่มีขับเคลื่อนขับเคลื่อนขับเคลื่อนในเครื่องยนต์นะครับจะเป็นโบกี้ธรรมดาลากจูงนะครับ นะนี่คือสถานรถไฟ หัวหิน นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะฮะ สถานีรถไฟหัวหินผมว่าเป็นสถานีรถไฟที่ อ่าที่สร้างได้สวยที่สุดใน ในประเทศไทยเลยฮะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับเพราะว่ามันเป็นสถานีไม้นะ รถเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปดู แวบ นะเรามาดูด้านในครับ นะ ก็ที่นี่ก็ แน่นดูแน่นด้วยผู้คนมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ วันนี้ขบวนเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเดิม จะมาถึงสถานีหัวหินในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
ขบวนล่าช้าก็เป็นธรรมดาของรถไฟไทยครับ
วันนี้
ไม่ค่อยตรงเวลา
ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุ รุงเทพปลายทางสุไหงโกลกจะมาถึงสถานีหัวหินในเวลาประมาณ
เพื่อนๆจะมาที่หัวหินนะครับแล้วก็
สิบแปดนาฬิกา
มานั่งรถไฟฟรีได้นะครับ
สามสิบห้านาทีค่ะ
และผมดูรถไฟฟรีให้นะเพื่อนๆสามารถมาที่หัวหินได้
สำหรับขบวนรถธรรมดาที่สอง
ออกจากกรุงเทพมาเวลาเท่าไหร่นะครับ
ห้าหนึ่งบางซื่อ ปลายทางประจวบคีรีขันธ์
รถไฟฟรีจะเป็นขบวนรถไฟท้องถิ่นมากกว่า
จะมาถึงสถานีหัวหินในเวลาประมาณ
นะครับ
สิบเก้านาฬิกา สิบห้านาทีค่ะ
กรุงเทพ
วันนี้ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งบางซื่อ
ผมว่ารถไฟฟรีน่าจะมาประมาณสัก
ปลายทางประจวบคีรีขันธ์ จะมาถึงสถานีหัวหินในเวลาประมาณ
ออกจากกรุงเทพประมาณเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบนะฮะ
สิบเก้านาฬิกา
ถึงหัวหินก็ประมาณสัก
ห้านาทีค่ะ And listen please today Rapid train number one seven one from Bangkok to Sumhaikolo
ต้นทางหัวหิน อ่าถึงหัวหินประมาณ ออก จากเก้าโมงมาถึงหัวหิน
is delay about one hour and
ประมาณสักบ่ายบ่ายหนึ่งกว่าๆก็มาได้สองชั่วโมงนะ
And listen please today Ordinary train number two five one from บางซื่อ
รถไฟฟรีมีอ่าประมาณบ่าย
to ประจวบคีรีขันธ์
เอากรุงเทพเก้าโมงเนาะใช่ไหมฟรีเนาะแล้วมีมีกี่โมงที่กรุงเทพ
is delay about one hour and twenty
กรุงเทพเหรอไปกลับ
ฟรีฟรีมาฟรีมาไม่เสียตังค์อ่ะ
minutes before driver on
กลับหรือว่า
<laughs> มาขึ้นมา
ขึ้นมาใช่ไหม เขาถึงตรงนี้หกครึ่งขึ้นมาทางนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ประมาณออกจากเก้าโมงเช้าที่กรุงเทพใช่ไหม
ถึง
หัวหินรถไฟฟรีไม่เสียตังค์อ่ะ นั่งมาจากกรุงเทพไม่ออกกี่โมง
จากกรุงเทพไปไปไหนอ่ะ
จากกรุงเทพมาที่หัวหิน
กรุงเทพไม่
มีไหม
ตอนนี้ค่ะกำลังจะมาค่ะเดี๋ยวเขาถึงหกครึ่งค่ะ
อ๋อ อันนี้รถไฟรถเร็วเขาบอกรถเร็วใช่ไหมทีม
ไม่ใช่ฟรีค่ะ
ฟรีเหรออันนี้คันนี้ที่ไปถึงไหนเลย
หนูจะกลับยะลา
อ๋อไปฟรียะลาเลยนะครับอ๋อครับ ก็มีขบวนรถเร็วนะครับท้องถิ่นนะ น้องเขาจะกลับไปยะลานั่งรถฟรีจากหัวหินคุ้มไหมเนาะ <laughs> เกิดเป็นคนไทยดีไงนั่งฟรี
ค่ะ
นั่งฟรี <laughs> คนเยอะไหม
ไม่มีที่นั่งแต่ว่ารอบนี้
เลอ แน่นเต็มเลย
รอบ เต็ม
เต็มเลย ต้องยืนเอา หาที่นั่งตามชั้นนะ
แต่ว่าบางทีก็มีอะค่ะ
อืมเนาะ
ตอนมาตอนหนูมายะลาต้องไปจองตั๋วตีแปด มายะลาถึงหัวหิน
อืม เลยครับ
ค่ะขึ้นรถบ่ายสองถึงตรงนี้เจ็ดโมงเช้า
ใช่ถ้าเราเสียตังค์เสียมันเท่าไหร่ถ้าถ้าว่าเป็นขบวนเลย
สามร้อยกว่าบาท
โอ้โหรถชั้นสามนะ สามร้อยเหรอโอ้แรกก็นั่งรถฟรียืนหน่อยหนึ่งก็เนาะโอเคเนาะไปถึงยะลากี่โมงครับเนี่ย
ถึงยะลานี้พรุ่งนี้ประมาณเที่ยงค่ะ
ออกประมาณเที่ยงเลยโอ้โหไม่เหนื่อยเหรอฮะ
เพราะว่าวันนี้เลทนะคะแต่ปกติ
ถึงเที่ยงเลยเหรอ
ค่ะเที่ยง
นี่ออกจากที่นี่ประมาณสัก
หกโมงหกโมงครึ่งวันนี้ค่ะช้า
เออโอ้โห เป็นวันเลยเหนื่อย
แต่ชินนะ
<laughs> ชินเนาะเพราะว่าคนคนใต้นั่งรถไฟเนาะมันปลอดภัยกว่านั่งรถ ทัวร์ป่ะปลอดภัยกว่าไหมมันทางมันไกลอุบัติเหตุมันง่ายเนาะ ครับนี่คือสถานรถไฟหัวหินนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับมันเป็นสถานีที่สวยมากนะครับ เพราะสถานีรถไฟนี้ก็มีพระราช พระราชวังไกลกังวลนะ ตั้งอยู่ ก็สถานรถไฟก็จะสวยเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จนะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ นะนี่นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทย ชาวต่างชาตินะฮะ ขบวนที่เข้ามาเป็นขบวนกรุงเทพยะลานะครับ เป็นขบวนรถไฟฟรีนะครับผม ผมก็ไม่เคยมานะ <laughs> ที่หัวหินนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ สวยมากแล้วครับ นะสถานรถไฟนี่ก็คนมาที่หัวหินนะต้องมานั่งรถไฟนะครับหรือไม่ก็ต้องคุณไม่นั่งรถไฟคุณมาอะไรก็ได้คุณต้องมาถ่ายรูปที่สถานรถไฟหัวหินก็คือ มันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดหัวหินไปแล้วนะครับ นะอันนี้คือรถไฟหัวจักรไอน้ำนะครับ ที่เราจะถ่ายเว้นรอยรอบสถานรถไฟนะครับ ก็น้องอ่าน้องคนที่สัมภาษณ์ตะกี้นี้เขาก็มาจาก นั่งรถไปยะลานะครับก็ขบวนต่อไปจะเป็นรถไฟฟรี นะครับแล้วบรรถ่ายทีนะว่ารถไฟฟรีเนี่ยคนเยอะไหม นะครับ ตรงนี้ก็มีบอกไหมว่า มันเป็นที่อะไรเนี่ย พระพราพระราชมงกุฎ พระมงกุฎ เกล้าอันนี้น่าจะเป็น ที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สถานีรถไฟนี้ก็สร้างมานานแล้วครับตั้งแต่ผมว่าน่าสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเปล่าหรือไม่มีชีวประวัติเลย ที่นี่ นะ ไม่ได้บอกเลยว่า สร้างเมื่อไหร่นะต้องไปค้นอีกทีหนึ่ง <laughs> ได้บอกเพื่อนๆได้ว่า ผมว่าเดาน่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้านะ นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญ อ่านี่มี มีบอกฮะประวัตินะ อ่า ผมตาไม่ค่อยดีแล้วสิ อ่าพระพาครับพระมงกุฎเกล้าเป็นพระพราจจตุรมุขนะครับสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมมีชื่อว่า เดี๋ยวก่อน อะไรพระพาสนามจันทร์นะฮะตั้งอยู่บริเวณสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมพระพลานี้มีไว้ในการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้า เฮ้ยสำหรับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎ เกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อ่า อ่านมันอยู่ไกลมองไม่เห็นกะรถไฟแห่งเสด็จประทับพระเนตรกองเสือป่าและลูกเสืออ๋อหมายถึงว่า ก็สมัยก่อนอ่า อ่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จะโดยสารรถไฟนะครับ เสด็จมาที่หัวหินนะครับแล้วก็ ก็เป็นที่นี่ก็เป็นที่ตั้งอ่า อ่า ค่ายลูกเสือนะครับในสมัยรัชกาลที่หก นะครับรัชกาลที่หกเป็นผู้ก่อตั้งอ่า ค่ายลูกเสือนะครับก็ที่นี่เป็นค่ายลูกเสือนะฮะ อ่าเขาบอกว่า พระพาทางรถไฟนี้นะครับอ่า สร้างโดย ฝีมือช่างคนไทยนะครับนะมีที่พีเปิด เมื่อวันเสาร์ที่หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยสมเด็จพระพระพระคกินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพันวดี ตั้งชื่อว่า พระพาพระมงกุฎเกล้าอ๋อ สร้างมาสมัยรัชกาลที่หกครับ นะไว้สมเด็จรัชกาลที่หกเสด็จมาค่ายลูกเสือที่หัวหินครับ สวยครับ สวยงามมากนะนักท่องเที่ยวนะฮะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็จะมาที่นี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขบวนรถไฟอีกทีหนึ่งว่า ขบวนรถไฟฟรีเนี่ยคนเยอะไหมฮะ ขบวนนี้ไปถึงยะลานะครับ รถไฟฟรีนี่ครับ จะมีเฉพาะนั่งได้คนไทยเนี่ยนะต้องมีบัตรประชาชนนะครับ คนไทยโชคดีนะครับนั่งบนรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่มีนะครับต้องบอกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับนั่นก็ช่วยนะฮะในการค่าครองชีพคนไทยมาก เชื่อไหมคนผมไปเที่ยวพม่าเนี่ยพม่ายังอิจฉานะเขมรละเวียดนามก็อิจฉาคนไทยนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยได้สิทธิประโยชน์นะ จาก รัฐบาลเรามากนะฮะ <laughs> ก็เปรียบเทียบนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม popsia นะครับ เที่ยวลืมแก่ครับ สุขกายสุขใจนะครับขอท่านมีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปหนึ่งตอนคลิปขบวนรถไฟกรุงเทพยะลาเข้านะเป็นขบวนรถไฟฟรีนะครับเรามาดูว่าคนเยอะไหมนะครับขอบคุณมากครับอ่านี่ซิปิโจครับ อ้าวซิปิโจคุณมาจากไหนนี่ซิปิโจโอ้โห
เจอกันได้ไงที่นี่
โอ้ผมมาจากพม่าแล้วคุณอ่ะในเวียดนามเหรอ
ผมมาจากเวียดนาม
อ๋อเหรอโอ้โหเพิ่งมาเจออ่าโอเค
ลงรถไฟมาเลยฮะ
อ๋อผมมารถเนี้ยมารถตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กเรามารอรถไฟที่สถานีแล้วเจอกันโอ้โหมิสเตอร์ popsia นะครับ
โอเคสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับไปนะไปก่อน
เที่ยวลืมแก่แล้วเจอกันที่สิงคโปร์บรูไน
ครับ เอาโอเค อ่าครับผมเจอคุณที่ฟิลิปปินส์เหมือนกันนะฮะครับเอาโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ฟิลิปปินส์นะ รออยู่ใต้ต้นมะขาม ครับโอเคโอเค
สปิโจครับสวัสดีครับผม